สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ มา เตรียมน้ำสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ หลังจากที่เราปลูกผักชุดเดิมไปแล้วนะครับ เก็บกินใกล้จะหมดแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เหลืออีกไม่กี่กล่อง นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เพาะผักสลัดไว้นะครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะ จำกัดก็เลย เตรียมปลูกผักชีนะครับ ซึ่งเป็นผักไทย ลองดูว่า มันจะได้ผล มากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งปลูกไปชุดก่อนนั้น หลายๆผักรวมกันนั้นก็งามพอใช้ได้นะครับ อันดับแรกก็เนี่ยครับเตรียม สารละลาย AB นะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนั้นเป็น สาร A นะครับ ส่วนออกสีฟ้าๆนี่จะเป็นสาร B นะครับ ซึ่งเก็บไว้สักพักมันก็เริ่มจะตกตะกอนนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่ นะครับ ก็เตรียมไป กะประมาณเอาครับว่า30 มิลลิลิตร หรือว่า3ต่อ10 นั่นเองนะครับ 30 มิลลิลิตรต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ กล่องใหญ่เนี่ยก็จะประมาณ 15 ลิตรได้นะครับ ส่วนกล่องเล็กๆด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 10 ลิตรครับ ก็กะประมาณเอาครับ ไม่มีสูตรตายตัวของใครของมันนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ จะเติมน้ำก่อนหรือจะเติมปุ๋ยก่อนก็สุดแล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ เหตุผลที่เติมน้ำทีหลังก็เพราะไม่ต้อง มาตีหรือมาคนให้มันเข้ากันนะครับ ก็คือใช้ความแรงของน้ำนั้น ให้สาร AB ละลายเข้ากันเลยนะครับ ก็เต็มกล่อง ก็ใช้เวลาสักพักครับผม จากนั้นเราก็ไปเตรียมก้าผักที่เราเพาะไว้นะครับ ซึ่ง ผักชีชุดนี้นะครับ ถ้าลงกล่องปลูกจริงๆ น่าจะเก็บกินได้แล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากไม่มีเวลาก็ให้เขาอยู่ในถาดเพาะอยู่นานพอสมควรนะครับ ซึ่งบางต้นนี้ต้นเริ่มแข็งแล้วครับ แบบต้นเริ่มแก่ประมาณนี้ครับ ก็วิธีการใส่นะครับ ให้ใส่จากก้นหลุมขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่ทำให้ต้นนั้นช้ำนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายด้วยนะครับ ก็กะประมาณเอาว่าให้ ตัวฟองน้ำจุ่มน้ำพอดีครับ จุ่มน้ำพอดี เนี่ยครับ ก็ จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะสำหรับการปลูกผักนะครับ หลังจากนั้นก็รอแค่มันโตนะครับ แล้วก็รักษาระดับน้ำไม่ให้มันลดลงนะครับ ซึ่งถ้า น้ำมันแห้งครับ ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยเพิ่มนะครับ ไม่ต้องเติมปุ๋ยเพิ่ม แล้วก็ ใช้วิธีการเติมน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่าสาร ที่เป็นอาหารของพืชนั้นมันยังเหลืออยู่นะครับ ก็แค่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระวังแค่น้ำมันแห้งแค่นั้นเองครับ เมื่อปลูกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ